RCF M20X ซึ่ง Digital Mixer แบรนด์นี้เนี่ยมาจากประเทศอิตาเลียนอิตาลีนั่นเองแปลกอะแปลกไหม ค่ะมุ้ยจะมาแนะนำฟังก์ชัน DE-ESSER จะเป็นยังไงเราไปดูกันเลย เกริ่นก่อนนะคะว่าสำหรับฟังก์ชัน DE-ESSER เนี่ยจะเป็นฟังก์ชันที่เอาไว้ตัดเสียงคำบางคำที่เกินออกมา หรือว่ามันเด่นออกมาของนักร้องคำที่ใช้เสียงซอโซ่สอเสือว่าตัว S นั่นเองที่มันจะแบบ คำพวกนี้เนี่ยจะเป็นปัญหาเวลาที่เราจะ mix เสียงเนี่ยแล้วเราจะ EQ ถ้าเรา EQ ในเสียงส่วนนี้ให้มันลดลงเสียงที่เป็นเนื้อเสียงธรรมดาเนี่ยก็อาจจะลดลงไปด้วย โดยฟังก์ชัน DE-ESSER เนี่ยจะเป็นฟังก์ชันที่เข้ามาจัดการปัญหาส่วนนี้ มาแกะก่อนแล้วเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ นี่นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็น Digital Mixer RCF M20X โดยวันนี้นะคะมุ้ยจะมาทดสอบให้ดู จะต่อไมค์เข้ากับมิกเซอร์ตัวนี้เพื่อทดสอบฟังก์ชัน DE-ESSER โดยขั้นแรกนะคะ เราก็เลือก Channel ที่ไมค์ของเราต่อไว้นะคะ นี่มุ้ยต่อไว้เป็นช่องที่ 10 การที่เราจะเปิดฟังก์ชัน DE-ESSER เนี่ยเราก็กดเข้าไปที่หน้า Compressor นะคะ นี่จะขึ้นหน้าสีแดงขึ้นมา แล้วพอเราเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีฟังก์ชัน DE-ESSER อยู่นะคะ เราก็กดที่ฟังก์ชัน และเราก็กด on นะคะพอกด on เนี่ยฟังก์ชันก็จะทำงานมุ้ยจะมาทดสอบให้ดูระหว่างการใช้ฟังก์ชัน DE-ESSER กับไม่ใช้เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะคะ เราเริ่มกันเลย
ฮัลโหล ฮัลโหล อันนี้เป็นเสียงนะคะที่ไม่ได้ใช้ฟังก์ชัน DE-ESSER นะคะ RCF M20X สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วก็มุ้ยก็จะกด on นะคะ หรือว่าเปิดใช้งานฟังก์ชัน DE-ESSER นะคะ ก็สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ RCF M20X ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
จะเห็นได้ว่าเมื่อเราเปิดฟังก์ชัน DE-ESSER เนี่ย เสียงที่มันเป็นเสียงเกินที่มัน peak ๆที่เป็นเสียงแบบเนี่ยมันก็จะลดลงเนี่ยนะคะทำให้เสียงเนี่ยมัน balance ขึ้น อันนี้ก็จะเป็นทิปดีๆ ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ ก็ขอลานะคะ ไปด้วยคำคมที่ว่า RCF อาจมีฟังก์ชัน DE-ESSER แต่ความรักของเราจะไม่ error นะคะ สวัสดีค่ะ เย้